รีวิว unbox Mi 11 Ultra เครื่องนอกรอมจีน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นมินิรีวิวนะครับคร่าวๆเพราะว่าผมเพิ่งได้เครื่องมานะครับ ก็อันนี้นะฮะเดี๋ยวมาให้ดูหลังกล่องก่อนเลยนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับเป็นเอ่อ Mi 11 Ultra แรม สิบสอง กิกะไบต์ นะฮะแล้วก็รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะฮะโมเดลนี้ก็ไม่มีขายใน ศูนย์ไทยนะครับ เพราะศูนย์ไทยเขาขายแค่ตัว สองร้อย ห้าสิบหก กิกะไบต์ นะฮะนี้ก็จะมี อะไรบอกนะครับว่าเป็นระบบเสียง Hi-Res นะครับ แล้วก็มี เอช ดี อาร์ Plus อะไรพวกนี้นะครับ Dolby Vision นะครับ เสียงถูกปรับจูนโดย Harman Kardon นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ในกล่องของเครื่องรอมจีนนะครับ ก็อ่าอันแรกเลยก็นี่นะฮะ น่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิมข้างในก็จะเป็น มี ตัว เคสใสนะครับที่ ป้องกันตัวแบคทีเรียนะฮะตอนนี้ก็เป็นขนาดเท่าดีกับตัวกล้องนะครับนี่นะฮะและมีโมดูลตัวกล้องที่ สูงขึ้นมากว่ากล้องนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับตรงนี้จากที่ลองใส่ดูแล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัว เครื่องนะครับ อ่ะ แล้วที่ชาร์จล่ะ ที่ชาร์จไม่ได้ให้มาด้วยในกล่องนะครับ เพราะว่า เขา ให้มา อยู่นอกกล่องนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดตัวเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันใช้เวลาบูต เป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมปิดเครื่องไว้นะครับ อ่ะนี่นะฮะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวมาดูตัว ที่ชาร์จกันนะครับ ที่ชาร์จเป็นแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เครื่องก็บูตเร็วดีนะครับ โอเค นี่นะฮะ อ่านี่นะฮะ เป็นที่ชาร์จแบบ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ เสี่ยวมี่ มีรูเดียวนะครับ ตรงนี้เป็น สีส้มนะครับ แล้วก็สายชาร์จก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ สีส้มเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลา <laughs> สายชาร์จบ้านใครเยอะๆเนี่ย เพื่ออันเนี้ยมันสีส้มมันก็ สังเกตง่ายนะครับ แล้วก็เป็น สายที่แบบหนานะครับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งเลยนะฮะ แสดงว่าน่าจะแบบ ส่งพลังงานเนี่ยได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าทองแดงนะครับ น่าจะเยอะนะครับข้างในนะฮะหนาๆนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูใน ตัวเครื่องกันนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองใช้งานเลยนะครับ ก็แค่มาให้ดูคร่าวๆว่าเออเนี่ยเครื่องรอมจีนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มันมีเมนูอังกฤษให้เราเลือกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเออมันจะเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แอปที่ติดเครื่องมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถึงแม้จะเป็นแอปจีนพวกนี้เราสามารถลบได้เกลี้ยงเลยนะฮะ ใครสนใจก็กดติดตามช่องผมไว้นะฮะ ในคลิปถัดไปผมจะสอนลบพวกแอปจีนพวกนี้นะฮะ การติดตั้งคีย์บอร์ดไทยเมนูไทยอะไรพวกนี้เอามาดูเมนูกันก่อนนะครับ เมนูเนี่ยผมเลือกเป็นอังกฤษมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เห็นเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาดูกันว่าเราได้ตัว MIUI กับ Android มาเป็นเวอร์ชันไหนนะเรากดมาที่ My Device ก่อนเลยนะครับ MIUI ที่ติดเครื่องมาเป็น MIUI สิบสองจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มี device name มา Mi สิบเอ็ด Ultra นะครับ อ่า นี่นะฮะ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ อ่า มาดูที่สเปคโดยละเอียดนะครับ มี สิบเอ็ด Ultra สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ มี Octa อะไรมา Android สิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้วตอนนี้ผมเห็นมันมีตัวอัปเดตมานะฮะ ลองกดอัปเดตดู ดูว่าเขาอ่า แอน MIUI สิบสองจุดห้าจุดสี่จุดศูนย์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ได้อัปเดตตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ที่เราควรจะทำตอนที่เราได้มือถือมาใหม่นะครับ อย่าเพิ่งไปใช้งานจริงจังนะครับ ให้ตั้งค่าให้ถูกต้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ในคลิปนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะอ่าอันนี้ไปให้ดูตัวเครื่องแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยผมสั่งมาเป็นสีขาวนะครับ ก็จะโล่งๆแบบนี้จริงๆมันจะมีตัว serial number แปะอยู่นะครับ ผมเอาออกไปนะครับ ลกนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ และนี่เป็นจอหลังนะฮะ จอหลังก็สามารถเอาไว้แสดงพวกแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ได้ สามารถปิดปรับสีได้นะฮะ ตรงนี้ใส่เป็นภาพหรืออะไรพวกนี้ได้นะฮะ แล้วก็มีก็จะมีเลนส์กล้องมาให้สามเลนส์นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นแฟลชนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างข้างนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ อยู่ด้านเดียวกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโลหะนะครับ ตัวเฟรมเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น เป็นเซรามิกนะครับ เป็นเซรามิก ด้านล่างจะเป็นลำโพงนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ ตามสเปคเนี่ยก็บอกว่าเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้ใส่ เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ใส่ได้แต่ซิมการ์ดอย่างเดียวนะครับ อ่าส่วนอีกด้านหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นเฟรมโลหะเรียบๆเฉยๆนะครับ ด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนอ่านี่นะก็จะมีเขียน นะครับ ซาวนะครับ ถูกปรับจูนโดย Harman Kardon นะครับ เป็นลำโพงด้านบนนะครับ อินฟราเรดนะครับ พอร์ตอินฟราเรดโอเค เข้ามาดูที่ในตัวเครื่องกันต่อนะครับ ตรงนี้ โอเคนะฮะ ก็ตัว display คร่าวๆก่อนเนี่ยนะฮะ สามารถปรับอะไรได้ทั่วไปนะครับ มีตัว refresh rate ให้เลือกปรับได้นะครับ ถึงสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ จะเป็นรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตตัวซอฟต์แวร์อะไรนะฮะ ก็ เนี่ยนะครับ ก็จะให้ดูว่าแอปที่ติดเครื่องมานะครับ ไม่มี แอปที่เป็นตระกูล Google เลยนะครับ ไม่มี จี เอ็ม เอส นะครับ แต่ เราสามารถลงเพิ่มเองได้นะฮะ ก็ในคลิปถัดไปผมจะสอนนะครับในการลงตัว จี เอ็ม เอส นะครับ แอปของ Google นะครับ Gmail YouTube TikTok อะไรเนี่ยไม่มีมาให้เลยนะครับ แต่เราลงเพิ่มเองได้นะครับ เราจะต้องเริ่มจากการลง Play Store ก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มารีวิว Unbox ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ว่าเครื่องนอกรอมจีนเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆชอบนะฮะก็อย่าลืมนะครับอ๋อแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่เนี่ย ตอนที่เปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย ครั้งแรกสุดเลยเนี่ย มันจะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมรีบเอามาถ่ายคลิปก่อน แล้วก็ลองเล่นลองเช็คเครื่องอะไรบ้างนะครับ แบตมันลดไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี